สาวๆ หลายคนชอบยืนฉี่ตอนอาบน้ำเพราะคิดว่าสะดวกใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าพฤติกรรมนี้อาจทำร้ายสุขภาพได้ในระยะยาว 5 ข้อเสียของการยืนฉี่ขณะอาบน้ำ 1. ฉี่ไม่หมดจด การยืนฉี่จะทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง ปัสสาวะออกไม่หมด เสี่ยงนิ่วในกระเพาะปัสสาวะครับ 2. เพิ่มโอกาสติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ บางครั้งปัสสาวะอาจไหลย้อนทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ท่อปัสสาวะได้ง่าย 3. กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานอ่อนแรง ถ้ายืนทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้เกร็งตลอด เมื่อทำบ่อยๆ จะอ่อนแรง เสี่ยงกลั้นปัสสาวะไม่อยู่เมื่ออายุมากขึ้นครับ 4. สมองจะจำพฤติกรรมที่ผิด การยืนฉี่บ่อยสมองจะจำว่าท่านี้คือท่าปกติ สุดท้ายร่างกายอาจอั้นปัสสาวะหรือฉี่ไม่สุดจนติดเป็นนิสัย และ 5 ปัญหาความสะอาดและกลิ่น แม้ว่าจะอาบน้ำแต่ปัสสาวะกระเด็นบนผิวหรือว่าพื้นได้ครับ สรุปว่าการนั่งฉี่บนโถสุขภัณฑ์เป็นวิธีที่ปลอดภัยถูกหลักสุขลักษณะสำหรับใครที่เคยยืนฉี่ในห้องน้ำเพราะว่าขี้เกียจบ้าง หลังจากนี้อาจต้องคิดใหม่แล้วนะครับ ส่วนคุณผู้ชายเองก็ควรนั่งฉี่เช่นกันนะครับ เพราะว่าในหลายประเทศผู้ชายก็นิยมหันมานั่งฉี่กันแล้วครับ